พุทธสาวกและชาวพุทธตัวอย่าง พุทธสาวกหรือพุทธสาวิกา หมายถึง สาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ชาวพุทธตัวอย่าง หมายถึง บุคคลรุ่นหลังที่เกิดไม่ทันได้เห็นพระพุทธเจ้า แต่ปฏิบัติตามหน้าที่ของชาวพุทธได้เป็นอย่างดี พุทธสาวิกาตัวอย่าง นางมัลลิกา ประวัติ เป็นพระธิดาของมัลลกษัตริย์ในเมืองกุสินารา แคว้นมัลละ พระนางเป็นเบญจกัลยาณีที่มีความงามพร้อมทุกสัดส่วน เมื่อถึงวัยเจริญวัยได้สมรสกับเสนาบดีพันธุละ ผลงาน ได้สร้างวัดพระพุทธศาสนาขึ้นสองแห่ง คือ พระเชตวัน และวัดบุพพาราม ได้มีการยกโทษให้พระเจ้าเสนทิโกศล พร้อมกับสอนลูกสะใภ้ว่า อย่าได้โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทพระเจ้าปเสนทิโกศล คุณธรรมที่ควรนำเป็นแบบอย่าง 1. เป็นผู้ที่มีขันติธรรม คือมีความอดทนสูง 2. เป็นผู้ที่มีสติปัญญา รู้จักนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต และนำมาเป็นหลักการในการแก้ปัญหา 3. เป็นผู้ที่มีน้ำใจ รู้จักให้อภัย ไม่อาฆาตพยาบาทผู้อื่น 4. เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง
ชาวพุทธตัวอย่าง พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต มีชื่อเดิมว่ามั่น แก่นแก้ว ท่านได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดคำบง เมื่ออายุได้ 15 ปี และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดเลียบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี เมื่อท่านอายุได้ 23 ปี พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้ปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระศาสดา และยึดธุดงค์วัตรด้วยจริยวัตรปฏิปทางดงาม จนได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าเป็นผู้เลิศทางธุดงค์วัตร และมีพระสงฆ์และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก แนวคำสอนของท่านเป็นที่รู้จักกันดีในนามว่า คำสอนพระป่า ผลงาน มีแนวทางคำสอนของท่านที่รู้จักกันดีในนามว่า คำสอนพระป่า สายพระอาจารย์มั่น คุณธรรมที่ควรเอาแบบอย่าง 1. เป็นผู้ที่มีความใฝ่เรียนใฝ่รู้ 2. เป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที 3. เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว และตั้งใจจริง 4. เป็นผู้ที่มีความสันโดษ ชอบอยู่ตามลำพัง